วันนี้เรามาอัปเดตและวิเคราะห์หุ้น NVIDIA หรือที่รู้จักกันในชื่อ NVDA หนึ่งในหุ้นเทคโนโลยีที่ร้อนแรงที่สุดของโลก และเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรม AI ในปัจจุบัน NVIDIA ไม่ได้เป็นเพียงบริษัทผลิตการ์ดจอสำหรับเกมอีกต่อไป แต่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำระดับโลก ด้านชิปประมวลผลสำหรับปัญญาประดิษฐ์ รวมถึง Data Center ระบบคลาวด์และเทคโนโลยีแห่งอนาคตอีกมากมาย ในช่วงที่ผ่านมา ราคาหุ้น NVIDIA ปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่น สะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลกที่มีต่อการเติบโตของอุตสาหกรรม AI แรงสนับสนุนหลักมาจากรายได้ในกลุ่ม Data Center ซึ่งกลายเป็นรายได้หลักของบริษัท โดยเฉพาะความต้องการชิป AI จากบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ เช่น Microsoft Google Amazon และ Meta นักลงทุนจำนวนมากมองว่า NVIDIA คือโครงสร้างพื้นฐานของโลก AI ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในสงครามเทคโนโลยีครั้งนี้ NVIDIA คือบริษัทที่ได้ประโยชน์ก่อน ในด้านปัจจัยพื้นฐาน NVIDIA มีความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีชิปที่ล้ำหน้าคู่แข่ง รวมถึงระบบซอฟต์แวร์และแพลตฟอร์ม ที่ช่วยสร้าง Ecosystem ที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตาม นักลงทุนยังควรคำนึงถึงความเสี่ยง ทั้งความผันผวนของราคาหุ้น การแข่งขันในอุตสาหกรรม และภาวะเศรษฐกิจโลก ดังนั้น NVIDIA เหมาะกับนักลงทุนที่มองการเติบโตระยะยาว และสามารถรับความผันผวนได้ สรุปแล้ว NVIDIA ไม่ใช่แค่หุ้นเทคโนโลยี แต่เป็นบริษัทที่อยู่เบื้องหลังโลก AI ในอนาคต การลงทุนควรมีการวางแผนและบริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสม